ที่มากันอย่างรวดเร็วชุดใหม่มาช่วยทำงานกัน
เรื่องนี้ก็ถกกันเหมือนกันนะฮะถ้าขืนรอนี่
ปัญหา
<laughs>
กับการเลือกตั้งก็คงไม่ happy นะว่า
อืม
ว่าเราออกผ่านพรบทั้งสายฉบับนี้ไม่ทัน
อืม
เพราะวันนี้เราก็เห็นแล้วว่าสภาผู้แทนราษฎรทำงานหนักขนาดไหน
อืม
มีการประชุมอย่างคับคั่งแล้วก็ผ่านอย่างรวดเร็ว
ครับ
เพราะฉะนั้นทางวุฒิสภาก็คงจะไม่น้อยหน้านะฮะ
ฮะ
เพราะที่ผ่านมานะครับ
สวใหม่สวใหม่จะเริ่มเริ่มเข้ามาทำงานเมื่อไหร่
ทราบว่าจะมีการประกาศผลวันที่สิบเอ็ดนะฮะ
อืม
นะจะมีการประกาศกรรมการสรรหา
ฮะ
ทั้งเจ็ดสิบสามคนนะฮะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นก็วันที่สิบแปดก็คงมามาสองสามวันก็คงจะมารายงานตัววันที่สิบแปดก็ประชุมร่วมกันได้เลยนะฮะ
ผม ครับ
อันนี้คุยกันหลังไมค์เนี่ยถ้ามามานี่มีสวไฟแรงมานี่ผมว่าอะไรที่ทำกันเร็วๆอาจจะ
อืมอืมหลังใหม่ ครับ อืม อาจจะมีปัญหาครับเพราะ
อาจจะไม่เร็วผมใช้คำว่าไม่เร็วก็แล้วกัน
ใช่ใช่เพราะความคิดมันมันจะต่างกัน
คดียกเว้นนะจริงๆเท่านี้ต้อง
ครับ
ต้องต้องเป็นเป็นข้อยกเว้น
แต่ผมผมขอขยายผลเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะ
ครับผม
อืม
ถ้าถ้าเราดูตามร่างสามสามร่างที่สภาผู้แทนราษฎรโอเคจบไปเนี่ยสาระในการแก้ไขก็ไม่ได้เยอะมาก
อืม
มีการเพิ่มเติมตรงประเด็นเรื่องการใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้า
อืม
กับการให้พรรคการเมืองเข้าไปมีส่วนร่วม อันนี้เป็นการเพิ่มเติมจากคณะกรรมาธิการ
ครับ
ครับครับ
นอกนั้นก็เป็นร่างที่กกตเสนอเข้ามา
อืม
ครับเขาก็เตรียมไว้อยู่
ซึ่ง ที่ ประมาณ สามสิบ กว่ามาตราที่มีการแก้ไขก็คือแก้คำว่าระบบ
ครับ
อืม
สัดส่วนเป็นระบบบัญชีรายชื่อ
ฮะแก้คำผิด
ทีรายชื่อ
แก้แก้คำผิดเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ท่านก็
แต่แต่หัวใจของสาระ
ท่านก็ถกกันกี่ชั่วโมงนะฮะ
ครับ
ครับใช่ฮะก็คือ
ก็เหมือนกับวุฒิสภาก็ชอบถกกันหลายชั่วโมงเหมือนกันนะ
ครับ
ฮะฮะนับคะแนนนับกันที่ไหนยังมีการ
การนับคะแนนยังที่เดิมอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งอยู่ครับไม่ไม่ได้แก้ไขยังเปลี่ยนอันนี้ก็ก็ยืนยันนะครับยังนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้ง
อ๋อตามรัฐธรรมนูญเก่า
เอ๊ะผมผมจำผมจำไม่แน่ใจว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นกับการเลือกตั้งสสนี่นับคะแนนนี่ทุกวันนี้มัน
ตามเดิม อ๋อมีการเลือกตั้งท้องถิ่นยังเอาเอาคะแนนมานับรวมที่เดิมอยู่ก็กำลังจะแก้กันอยู่ครับ
อืม ก็คือคิดว่าคิดว่าในวันนี้ท้ายที่สุดแล้วก็คือหย่อนที่ไหนก็นับที่นั่นน่าจะเป็นทางเลือก
อันนี้แก้อยู่แล้วครับไม่ได้แก้ไขมันเป็น
อืม
ไม่ได้แก้ไข
เป็นของเก่า
ของของสสเนี่ยฮะ
ไม่พูดถึงพูดถึงตัวท้องถิ่นด้วยเนี่ยขอความเห็นเนี่ยแต่ก็ในแง่ของการ
อ๋อท้อง
ท้องถิ่น
ถกเถียง
ท้องท้อง
ยังไม่ได้แก้
ในแง่
ถิ่นแยก
ใช่ไหมฮะ
ของ
ผมผมเรียนอย่างนี้ว่าปกติแล้วของเราเนี่ยตามรัฐธรรมนูญ
อืม
รัฐธรรมนูญให้เลือกตั้งที่ให้นับคะแนนที่หน่วย
อืม
แล้วตอนนี้ท้องถิ่นแต่เดิมเขาเอามารวมกันนับที่จุดใดจุดหนึ่ง
ใช่ใช่
อืม
ขณะนี้พวกเราเองก็แก้ท้องถิ่นให้สอดคล้องกับสส
อืม
อืมให้เหมือนกัน
ให้ท้องถิ่นไปนับที่หน่วยเลือกตั้งเหมือนกัน
ครับครับถ้าดูถึงตอนนี้ผมถามท่านสวก่อนจนถึงวันนี้เนี่ยผมยกมาที่ประเด็นเดิมห่วงเรื่องของ
ครับผม
การเลือกตั้งจะมีหรือไม่มีกฎหมายจะทำทันหรือไม่ทันมันมีประเด็นอะไรที่ที่น่าเป็นห่วงแล้วก็ จะทำให้เป็นตัวมาขัดขวางการเลือกตั้งหรือจะทำให้เป็นอุปสรรคในเชิงเทคนิคเพราะก่อนหน้านี้ก็ก็มีมีข่าวสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาท่านนี้จะลาออก จะไปสมัครตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้เดี๋ยวจะไม่ได้เดี๋ยวก็มีข่าวว่าจะมีแบบเงียบแบบไม่เงียบขึ้นมาเนี่ยมีอะไรอีกไหมที่จะมาขวางทางอยู่ข้างหน้า
ครับครับ ครับ คือคือท่านนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์ก็พูดชัดเจนนะว่า
ของนายกท่านประกาศแล้วเนี่ย
ถ้าจะเลือกยุบสภาต้นเดือนพฤษภาคมใช่ไหม
ครับ
แล้วเราดูตามปฏิทินเนี่ยวันที่ห้าพฤษภาคมเป็นวันสำคัญนะฮะมันก็คงจะยุบสภาวันที่หก
อืม
นะฮะแล้วก็ แล้วก็ในฐานะที่นายกเองก็ดูแลคุมเสียงข้างมากในสภาอยู่แล้ว ก็เลือกตั้งไม่มีปัญหา มันจะมีอย่างเดียวคือการปฏิวัติรัฐประหาร
อืม
ซึ่งไม่มีใครชอบเลยรวมทั้งวุฒิสภาด้วย
อืม อืม
โดยที่มาจากเลือกตั้งยังเหลืออีกสามปีเนี่ย ถ้าปฏิวัตินี่ก็ก่อศัตรูที่เยอะเลยนะฮะ
ฮะฮะ
ต้องเรียนให้ทราบเลยนะฮะ
ฮะฮะอาจารย์
ก็คงจะไม่มีไม่มีอะไรอุปสรรคผมคิดว่านะ
ฮะ ฮะ ครับอาจารย์มี
ที่จริงผมผมอยากจะชมทางวุฒิสภานะครับ
ครับ
ท่านรู้ว่ามันเร่งด่วน
อืม
แต่ถึงแม้ไม่เร่งด่วนนะ ข้อสังเกตก็คือว่าทางวุฒิสภามีการตั้งคณะกรรมาธิการผมจำชื่อไม่ได้
อืม
คอยศึกษาคู่ไปกับการทำงานของสภาผู้แทนราษฎรอยู่
คือไม่ต้องรอให้มาถึง
ไม่ต้องรอครับ
ไม่ต้องหรอกฮะ
ทำไปก่อนพร้อม
ท่านท่านรู้แล้วว่าวันนี้กฎหมายที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎรหน้าตาเป็นยังไงท่านรู้แล้วเ
ครับครับ
ๆอืม
พราะเตรียมไว้แล้ว
ครับ
อืม
ข้อสังเกตก็มีคนไว้แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไปที่วุฒิสภาเนี่ยนะผมเชื่อมันจะเร็ว
เหมือนกฎหมายที่เกี่ยวกับการเกษตรเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็มีคณะกรรมาธิการที่ติดตามตลอดเวลา
ครับ
พอเข้ามาปั๊บเนี่ยก็ ก็ก็เรียกว่ารู้แล้ว
ครับไม่มีอะไรขวางทางใช่ไหมฮะ
คือคือวันนี้วิปเองก็ได้มีการประชุมกันนะเราก็ประเมินตารางของการเดินของพรบฉบับนี้
ครับ ครับ
วันนี้ก็เป็นไปตามแผนของเราที่พรบเนี่ยเสร็จทั้งสามฉบับ
อืม
แล้วก็คาดว่าสภาผู้แทนราษฎรจะมีหนังสือถึงวุฒิสภาภายในเย็นวันนี้
ครับ
เพื่อให้วันพรุ่งนี้คือวันศุกร์เนี่ยทางวุฒิสภาบรรจุระเบียบวาระ
ใช่ใช่
และยิ่งทราบจากท่านสวว่าจะเข้าพิจารณาวันจันทร์ก็โอเคก็
วันจันทร์
อาจารย์ครับ
สอดคล้องกับ
ครับ
แผนเราก็ต้องชื่นชมท่านสวนะฮะยิ่งให้มีการแปรยติแค่วันเดียวนะถือว่าโอเคมากเลยเพราะปกติแล้วเราเข้าใจฮะ
บีบบีบท่านจังเลย
ผมว่าไม่เคยมีฮะ
ครับไม่เคยมีก็ถือว่าท่านสวเองก็คง
ฮะฮะฮะ
ปกติมันเจ็ดวันฮะ
ต้องการจะเร่ง ครับ
ฮะฮะฮะ
เราก็เชื่อว่ากฎหมายฉบับนี้อยู่ที่สวอย่างมากก็อาทิตย์เศษเราเชื่อว่าอย่างนั้นและ
ครับ
อืม
บังเอิญเนื่องจากว่าร่างนี้เป็นกฎหมายพรบประกอบรัฐธรรมนูญซึ่งมีทั้งหมดอยู่เก้าฉบับ
ครับ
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 ซึ่งรัฐธรรมนูญบังคับไว้อีกเช่นกันว่าพรบพรบประกอบรัฐธรรมนูญหลังจากเสร็จจากวุฒิสภาเสร็จจากสวแล้วเนี่ยจะต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามีอะไรที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่
ครับ
ซึ่งเราก็หวังว่าทางศาลรัฐธรรมนูญน่าจะใช้เวลา
ท่านก็คงจะทำเร็ว
เร็วฮะไม่น่าจะเกินสองสัปดาห์อาจจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าขณะผมเองไม่ใช่เป็นนักกฎหมายผมว่าอ่านประมาณสักชั่วโมงหนึ่งผมว่าอ่านจบแล้วเนี่ย
ครับ
งั้นท่านถ้าเป็นนักกฎหมายน่าจะเร็วสักอาทิตย์เลือกที่เสร็จ
ครับ
งั้นเบ็ดเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้เนี่ยนายกน่าจะทูลเกล้าได้
ไปถามเรื่องของการเลือกตั้งละคิด
เดี๋ยวผมขอเพิ่มตรงเติมตรงนี้นิดนะฮะ
เชิญฮะท่าน
ที่แปรยติบอกว่าวันเดียวเดี๋ยวจะเป็นเผด็จการมากไปหน่อย คือคือเราจะบอกให้สมาชิกได้รู้ว่าถ้าใครสนใจเนี่ยไม่ใช่วาธิการนะฮะสมาชิกทุกคนเข้ามาฟังได้
ฮะ ฮะ
ครับ
อืม
แล้วการแปรยติเนี่ยเราให้แปลวันนั้นก็ตามแต่ถ้าหากว่าสวท่านยังติดใจอยู่
มันก็ต้อง
ก็สามารถสงวนได้แล้วไป
อืม
อืม
พิจารณาในการประชุมวันที่สิบแปด
คือถ้ามันเร็วก็ขอให้เร็วแต่ถ้าเกิดมัน
ครับ ครับครับ
ครับ
ติดใจเราก็ไม่ได้ไปไป
ไม่ได้ตัดสิทธิ์ในการสงวนคำแปรยติฮะ
ก็เช่นเดียวกันในสภาผู้แทนราษฎรวันนี้มีสมาชิกหลายท่าน
ฮะ ฮะ อืม
สงวนความเห็นไว้
อืมสงวน
นะแต่ว่าท่านท่านก็บอกสุดท้ายขอพูดไว้เป็นหลักฐานนะ
อืม
ก็หวังว่าเมื่อคราวหน้าเมื่อมีสภาผู้แทนราษฎรชุดใหม่แล้วที่จะมีการยกร่างกันมาทั้งหมดนะขอเอาข้อสังเกตเหล่านี้
ก็ขอประเด็นนี้ขอ
ไปดูด้วยนั่นก็น่ารักครับ
มาใช้ ครับทุกคนยอมยอมให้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 มันผ่านไปอ่ะเพื่อเข้าสู่โหมดเลือกตั้งก่อนทีนี้ผมถามตรงนี้นิดหนึ่งผมผมมั่นใจมีการเลือกตั้งแล้วใครจะมาไม่ให้มีก็คนนั้นก็ต้องมีคนว่ากัน
ครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วนะฮะ
อืม
ก็
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเรายังมีกฎหมายอีกกี่ฉบับที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนถามขออนุญาตไล่ตรงนี้
อ๋อ
ผมผมขอไล่ให้เห็นภาพนิดนึงว่า
หน่อย ไล่ไล่การบ้านหน่อยเพราะว่ามันไม่ใช่เลือกตั้งอย่างเดียวเนี่ยสส <coughs> ก็ยังต้องทำงานในแง่ของกฎหมายอยู่ต่อเนื่องอยู่ใช่ไหมฮะ
เป็นจัดสรรที่ดิน
ครับ
ครับ
นี่ก็
ผมผมขออนุญาตเล่านิดหนึ่งว่าวันนี้กฎหมายที่ผ่านไปประมาณหกฉบับเนี่ย
อืม
อืม
เป็นกฎหมายที่มีผลบังคับใช้ทันทีเลยสี่ฉบับนะฮะ
ครับ
ฮะ
คือคือหลังจากที่สสลงมติเห็นชอบแล้วเนี่ยก็เสนอทางท่านนายกทูลเกล้าได้เลยก็คือบัตรประชาชนกองทุนการออม
อ๋อผ่าน
ครับ
แล้วก็คำสั่งเรียกของสสสวและการกลับเป็นผู้ประกันตน
อันนี้ผ่านส
ครับ
เนื่องจากว่าผ่านสวมาแล้วแล้วเรามายืนยันตามสวอันนี้ก็มีผลบังคับใช้ได้เลยก็เหลืออีกสองฉบับก็คือโรงเรียนเอกชนกับเลือกตั้งท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น
วหมดแล้ว อืม
อืม
ซึ่งก็ต้องผ่านสวกฎหมายที่จ่อวันนี้ยังพิจารณาไม่เสร็จผมคิดว่าอาจจะใช้เวลาเหมือนกันนะอาจารย์
ครับ
ก็คือองค์กรอิสระคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งจะต้องมีองค์กรขึ้นมาหนึ่งองค์กรที่เป็นองค์กรอิสระในการดูแลสิทธิประโยชน์ของผู้บริโภคที่ได้รับผลกระทบจากการใช้บริการทั้ง
อืม อืม อืม
ทั้งสินค้าและบริการ
อืม
ซึ่งคาดว่าพุธนี้น่าจะจบ และหลังจากนั้นแล้วก็จะมีพรบ ผู้ชุมนุม
การชุมนุมในที่สาธารณะ
พรบการชุมนุมในที่สาธารณะ
อืม
ซึ่งไม่ไม่ไม่ใช้ไม่ทันรอบนี้แต่ก็จะกำลังจะทำ
ซึ่ง ซึ่งก็คาดว่าน่าจะต้องผ่านสสเพราะว่าในชั้นกรรมาธิการเรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วก็จะเสนอเข้าสู่ในชั้นกรรมาธิการ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ก็ยังมีพรบ
จัดสรรที่ดินนะ
ที่ดินจัดสรรที่ดิน
ที่ดินจัดสรร
อัน
ครับ
ที่ดินซึ่งเป็นประโยชน์ของของพี่น้อง
นี้ก็สำคัญมาก
อืม
พี่น้องคนจนเลยนะที่ไม่มีที่ทำกินฮะซึ่งรัฐบาลก็จะมีที่ที่ประชาชนเนี่ยอยู่อยู่แล้วเนี่ย
อืม
อืม
เกิดถ้าสมมติพิสูจน์ได้ว่าประชาชนเขาอยู่อยู่ก่อนแล้วเนี่ย
ครับ
ก็เราจะยกสิทธิ์เนี่ยให้กับประชาชน
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นพรบกองทุนเงินทดแทน
อืม
อืมครับ
ซึ่งต้องการจะดูแลประชาคนผู้ใช้แรงงานฮะเกิดถ้ามีปัญหาบาดเจ็บจากการใช้แรงงานกองทุนนี้จะเข้าไปดูแลเลย
อาจารย์พิรพันธ์ครับเราจะมั่นใจได้ยังไงฮะถ้าหากพรรคนี้เข้ามาแล้วเดี๋ยวสีนี้จะมาไล่อีกเหมือนกับที่ผ่านมาหรือเปล่า
คุณอภิรักษ์ครับ มีคำถามมาจากสื่อบางฉบับ
อืม
ถามว่า คนไทยจะสามารถใช้การเลือกตั้งเพื่อแก้ไขปัญหาในประเทศได้หรือไม่
อืม
เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ
อืมใช่ครับ
งั้นผมคิดว่า ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะรัฐบาลทุกรัฐบาลเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมานะเขาก็จะโยนคำถามกลับไปที่ประชาชนขอให้ประชาชนช่วยตัดสินก็คือโดยการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ครับ ครับ
ฉะนั้นคราวนี้นะครับยังไงก็จะมีการเลือกตั้งผมอยากจะวอนพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นสีไหนอะไรก็ตามคิดจะคิดยังไงกันออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้มากๆนี่แหละคือความเห็นของท่านนะครับ
อืม อืม
เมื่อผลการออกมาแล้วคือประชาชนได้ตัดสินแล้วผมเชื่อว่าทุกฝ่ายก็จะเคารพการตัดสินนั้นนะครับ
คือขอให้เยอะเนี่ยถ้าเยอะเยอะแล้วเนี่ยใครใครจะรวมกลุ่มมาเยอะแค่ไหนก็ไล่ไล่ไม่ได้
ครับขอให้เยอะๆครับ ครับ ใช่ไม่ได้ครับนี่คือประชาชนได้ตัดสินแล้ว
ฮะคุณหมอวรงค์ครับเรื่องนี้เป็นประเด็นที่สสมองกันยังไง
นะครับ
คือผมว่าขณะนี้เนี่ยทุกฝ่ายเรียกร้องการยุบสภาตั้งแต่แรกหรือไม่ว่าจะเป็นสีอะไรนะฮะ
บ้างฮะ ครับ
แล้ววันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านประกาศการยุบสภาไว้ชัดเจน
ฮะ
และเราก็เชื่อว่าการเลือกตั้งเนี่ยน่าจะเป็นการที่ทำให้ประเทศเนี่ยสามารถออกจากวิกฤตของความขัดแย้งหรือวิกฤตต่างๆของประเทศได้ ดังนั้นวันนี้ทุกอย่างนำไปสู่การเลือกตั้ง ผมก็ต้องวิงวอนขอเรียกร้องว่าทุกฝ่ายแล้วแต่เนี่ยเอาการเลือกตั้งเนี่ยเพื่อให้ประเทศของเราเนี่ยออกจากวิกฤตดีกว่ามามีการชุมนุมอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดครับ
ครับนี่เป็นตัวที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทั้งหมด
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นฮะ
ครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลนะครับพิษณุโลกประชาธิปัตย์ท่านดรพีรพันธ์พาลุสุขนะครับกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างพรบนะครับท่านสสยโสธรท่านสวตากนะครับท่านจรินทร์หาสืบสายขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ วันนี้ผมและแขกรับเชิญทั้งสามท่านลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ